สิบ เก้าปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะฮะกะเข้ามาเรื่อยๆร้อยเจ็ดสิบนะฮะกะเข้ามาเรื่อยๆ ครับ <coughs> กราบขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ เจ้าภาพเก่าก็กลับมาจ้างใหม่เจ้าภาพใหม่บ้านที่บ่เคยได้ไปก็ติดต่อเข้ามาหลายนะฮะก็จอคิวจองคิวกันเข้ามา ทางผู้จัดการเพิ่นก็รายงานอยู่ว่าแต่ละมื้อก็สายโทรศัพท์ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ สายเป็นอย่างต่ำนะครับโทรมาติดต่อการแสดงนะครับสอบถามรายละเอียดนะฮะ แต่ก็มี confirm เข้ามามือละงานสองงานก็โอเคครับ เจอกันที่วัดโกกรากครับผม วันที่สิบสี่ใช่ครับอยู่ที่โลตัสมีนบุรีนะครับวันที่สิบสี่ ระยองก็หนาวมือขึ้นก็หนาวครับระยองมือขึ้นใจก็ลอยเหรียญยุคปลวกแดง ก็อากาศเย็นครับ อากาศเย็น ไปทุกครั้งที่มาตะวันนาครับพี่ไก่ขอบคุณครับสามพคเจอกัน ครับ พออมาที่ปาจีนคนเยอะตลอดไม่ได้ถ่ายรูปก็พอเชิญหลังเวทีเลยนะครับถ้าอยากคือ ถ่ายรูปการถ่ายรูปที่สะดวกสุดคือมาที่หลังเวทีเลยนะฮะเข้ามาแล้วเจอแม่นมอาร์ตแม่นมวิทย์บอกเลยว่ามาขอถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวเขามาเรียกผมผมลงไปได้ตลอดนะครับนอกจากช่วงที่รีบจริงๆถ้าอยู่บนเวทีบางทีมันมันแสดงอยู่เสียครับมันอาจจะไม่ได้ลงมานั่งเซลฟี่ในขณะที่ผมร้องเพลงอ่ะผมอาจจะยืนร้องเพลงไปก่อนแต่ว่าถ้าช่วงไหนที่เป็นแบบลูกน้องออกมาร้องช่วยอย่างเงี้ยครับผมยังอยู่หน้าเวทีอยู่ผมก็ อ่า เซลฟี่ให้ได้ทุกคนนะครับ บ่มีรางวัลบ่มีปัจจัยกับเซลฟี่ได้ทุกคนครับผม เดกล่องมาเลยเตรียมกล้องให้เรียบร้อยยื่นโทรศัพท์มาเดี๋ยวผมเซลฟี่ให้แต่ว่าให้ผมร้องเพลงจบก่อน นะ ติดตามน้องบอยน้องแอนมาห้าปีเหมาทุกไลฟ์ขอบคุณครับแถวบ้านไม่ค่อยหนาวเป็นไหนติดลบสององศาเองแม่อยู่ต่างประเทศใช่ไหมฮะ ปักหมุดให้แน่บอสซื้อบัตรกลุ่มปิด เดี๋ยวไล่รุ่นก่อน <laughs> ผมลืมคัดลอกไว้บางหันนี่ ไปทั้งเพจเลยครับเพจซื้อตัวออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะฮะ ไปที่เพจนั้นเลยพอปักหมุดก็ได้หรอก เพจเดิมเพจเก่า สิบสี่เจอกันมาเนเด้อมาเนเด้อครับสิบสี่เจอกัน มาแต่ละรอบนี่ประมาณหาหามือต่อกันค่ะเลือกให้ได้มาเจอกัน สักวันหนึ่งก็ยังดี นะฮะ หนึ่งทุ่มแล้ว ใจเกินร้อยได้ลำดับที่สองมีงานเยอะที่สุด มีงานเยอะสุดยอดเลยแม่ติดตามเสมอค่ะขอบพระคุณครับ อันนี้มันก็ไม่สามารถที่จะการันตีไปได้หรอกครับ เพราะว่า เวลามันหมุนมันเปลี่ยนมันผ่านไปเรื่อยๆครับ มันหมุนมันเปลี่ยนมันผ่านไปเรื่อยๆแต่ว่ามันยังอยู่ในระดับที่เกิดความเสถียรภาพ คืองานมันก็ยังมีต่อเนื่องอยู่ในระดับที่โอเค สามารถประคับประคองหมุนลงทุนต่อยอดได้อะไรประมาณนี้มันก็โอเคครับ ติดตามคุณบอยคุณแอนมานานมากแล้วค่ะ น้องเพชรพลอยไปไหนคะอยู่ที่บ้านรังสิตครับผม ขันหนาวมากกับปากแห้ง